เมื่อ damage มาเต็มทีนี้เปรี้ยวเลยครับผม damage มาเต็มใจมันก็มาถึงฮายาเตะยังไงล่ะจะแล้วไปขึ้นบ้านเผด็จศึกกันดีกว่าครับผมผู้ชมแต่ตอนนี้โอ้โหยิงกันแบบว่าใช่ป่ะมันจะหนีไปแบบว่าชิวๆได้ยังไงล่ะวะจังหวะต้องวิ่งล่าวิ่งล่าวิ่งล่า คุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมคิดว่าตัวใหม่ Capheny เนี่ยสามารถ combo กับอะไรแล้วโหดบ้างฮะ ผมก็คิดอยู่นานแล้วนะ จะ combo กับอะไรดีเนาะ จะเอาเป็นปืนไรเฟิล ไม่น่าดี เดี๋ยวมันจะเกิดการโป้งป้างยิงเสือขึ้นมาลำบากกรมตำรวจอีกเนาะ หรือว่าจะ combo กับใบเลือกตั้ง โอ้โหวันนี้นี่คงไม่น่าดีเท่าไหร่นะเพราะว่าถ้าเกิดการเขย่งกันในหีบขึ้นมานี่จะแย่เอานะครับผมเอางี้ดีกว่าคุณผู้ชมไม่ต้องทายละ ถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ว่า combo กับอะไรแล้วโหดคุณผู้ชมกดไลค์กันเข้ามาแล้วไปรับชมกันเลยครับผม เอาละฮะก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะและ EP นี้ครับผมทุกท่านก็อยู่กับผมเช่นเคยฮะต้นปืนมะดงคนดีคนเดิมครับผม ซึ่งวันนี้ครับผมเรามาอยู่กับฮีโร่ที่ต้องบอกเลยว่าใครเจอนะฮะเป็นต้องตาค้างครับผม เพราะชื่อของเขานั่นคือคาเฟอีนฮะ
It's time to stop! It's time to stop, okay?
แม่ไม่ตาค้างก็บ้าแล้วหยอกหยอกคือตัวนี้ครับผมมีชื่อว่า Capheny นะครับผมเป็น carry ตัวใหม่ล่าสุดที่ต้องบอกเลยว่ายิงเร็วที่สุดในเกมนะฮะแม่ดูความเร็วของเขานะนี่เราจะมาฟาร์มป่านะซึ่งเกมนี้ เอา buff ฟาร์มมาด้วยมีมากับเพื่อนที่หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเราจะมา combo กับตัวอะไรนะครับมา สำหรับฮีโร่ที่เราจะมา combo ด้วยนะฮะนั่นก็คือเจ้าอ้วนพรุยนี่นั่นเองครับผมนั่นคือแกรกเนาะสำหรับการฟาร์มของเจ้าตัวนี้นะฮะไม่ยากเลยครับผมเอาเพื่อนกูดึงไปไหนเนี่ยให้เรานะฮะวิ่งยิงไปเรื่อยๆแบบนี้พยายาม save นะฮะ save อย่าให้โดน creep ป่าตีเยอะเนาะเพราะว่าเราไม่มีการ regen เลือดไม่มีดูดเลือดนะฮะก็ยิงแล้วก็วนซอยออกไปรอบข้างๆได้เลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูฮีโร่กันหน่อยนะครับผมสำหรับเกมนี้นะฮะมีเราเป็นตัวป่าครับผม Capheny นะมีวิปส์นะฮะอยู่เลนล่างนะครับผมนาตาย่าอยู่เลนกลางแก๊กเป็นโลมมิ่งและด้านบนเป็นแพนด้าโมเนียมครับผม อ้าวเฮ้ยรู้สึกว่าเพื่อนเราจะมีประเด็นว่ะแม่ไอ้เบาน้ำแม่ชอบเล่นเกมใช่ไหมชอบเล่นเกมใช่ไหมเราสไลด์เข้ามาแล้วก็ปาดไปหนึ่งทีเก็บ first blood ไปได้ครับผม มาฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาอธิบาย skill เจ้าตัวนี้คร่าวๆกันนิดนึงนะสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่เคยเล่นหรือว่า จะกำลังจะซื้อเนาะจะได้ตัดสินใจง่ายขึ้นนะครับผมสำหรับ skill ติดตัวนะมันจะทำให้เราเนี่ยตีเร็วขึ้นเว้ยจาก item เว้ยเนี่ยทุก1 attack speed เราจะได้2 damage นะฮะทำให้เราโจมตีแรงขึ้นนะครับผมมาต่อกันที่ skill 1ของเรานะครับผม skill กลเฟี้ยวซอยเยี่ยวเล็ดกับเลเซอร์ยักษ์หมับเดียวจอดครับผม skill นี้นะเวลาเรากดใช้เว้ยมันจะเปลี่ยนจากการโจมตีปืนกลธรรมดายิงรัวๆเนี่ยเป็นการยิงเลเซอร์ฮะแต่ตอนนี้เราขอดีก่อนไอ้ไม้ตะเคียนไม้ตะเคียนหนีไปไหนเรียบร้อยซอยไปดิมาต่อกันที่อุ้ย Capheny เขาหนีว่ะวิบเราเหมือนจะไล่อ้าวยังไงอะเรามี ulti ด้วยดิแบบนี้ขอสาดไปหน่อยสาดกระสุนซอยไปยิบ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 เรียบร้อยฮะเก็บไป2ครับผมมาต่อกันที่ skill นะฮะสำหรับ skill 1เนี่ยเวลาเรากดเปลี่ยนใช่ไหมมันจะยิงช้าลงเว้ยเดินก็ช้าลงแต่ข้อดีคือยิงทีโคตรเจ็บครับผมเดี๋ยวท้ายเกมเนี่ยเราจะได้รับชมกันเนาะเพราะต้นเกมอ่ะมันไม่ค่อยดีเวลาฟาร์มมันจะช้านะก็แนะนำว่าใช้ปืนกลยิงไปก่อนนะครับผมมาต่อกันที่ skill 2ของเราดีกว่าครับผม skill จุกสุดคมที่ต้องบอกเลยว่าสามารถล้างสถานะ CC ได้และยังเจาะเกราะอีกทีมได้ด้วยครับผมซึ่ง skill นี้นะฮะเวลาเราใช้ปืนกลใช่ป่ะถ้าเรากด skill 2ปั๊บมันจะเป็นการพุ่ง drift เข้าไปฮะ 0.5 วิทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นเนาะแต่ถ้าเราใช้ปืนเลเซอร์มันจะทำให้เราเนี่ยสไลด์ได้ด้วยข้ามเนินหินได้ด้วยนะครับผมอีกอย่างคือเวลาเราใช้ปืนกลนะฮะเวลายิงธรรมดาสังเกตจะมีชาร์จขึ้นนะฮะแต่ตอนนี้เราขอบวกก่อนสาดเข้าไปสาดเข้าไปไม่เจ็บก็คันแล้ววะจังหวะนี้เอาไว้เฮ้ยยิงไปซอยฟรีอีสปอร์ตฮะจังหวะนี้ลอยไปต้นไม้ตะเคียนเอาดีเก็บไปหนึ่งตัวเบาด้ามว่ายังไงอะลูกพี่เฮ้ยเอายังไงต่อดีครับผมเจ้าตัวนี้โอ้โหมาเพื่อนเราฮุกเข้ามาได้แบบนี้ต้องซอยตัวหนึ่งไปฮะอีก3ที4ทีเรียบร้อยเก็บยกทีมจ้า
That was easy.
คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวผมมีเทคนิคลับของเจ้าตัวนี้หลายเทคนิคเลยจะมาแนะนำในคลิปนี้ครับผมต้องบอกเลยว่าเทคนิคที่ผมจะบอกเนี่ยคนรู้น้อยมากๆถ้าอยากรู้แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมกดไลค์รอได้เลยและเดี๋ยวไปฟังกันฮะแต่ก่อนอื่นตอนนี้แย่ง buff ฟ้าก่อนแย่ง buff ฟ้าก่อน มาเรียบร้อยมาต่อกันที่ skill ulti กันก่อนดีกว่าครับผม skill เทกระจาดหวานแหกระจายกระสุนไปยังทิศทางที่เลือก skill นี้นะครับผมแรกๆเนี่ยอีกทีมอาจจะแบบว่าเจ็บเหมือนมดกัดแต่บอกเลยว่าถ้าโดนเต็มชุด เตรียมหามเข้าโรงพยาบาลได้เลยครับผมมา หรือมีเด็กหลงเด็กหลงอ้าวหวานไปหนึ่งทีฮะโอ้โห วิ่งมาเล่นๆก็ได้กินของฟรีนะดีจริงๆฮะเรานี่กลับก่อนเอามังกรเล็กกันหน่อยนะครับผมเฮ้ยชึบมังกรเล็กนี่ก็ดีนะเวลาเราแบบว่าวิ่งแก๊งอะไรนี่จะได้วิ่งเร็วๆนะซึ่งตัวนี้ยิ่งเราวิ่งเร็วเท่าไหร่ก็จะยิ่งดีเท่านั้นนะครับผมเพราะเวลายิงเราจะไม่เสียจังหวะเว้ยเนาะสามารถจุกหลบทิศทางได้นะครับผม โอ้โหด้านล่างมีการเดือดอันอีกแล้วฮะรู้สึกว่าจะมีการไฟกันเกิดขึ้นนะครับผมเราวิ่งมาด้านหลังเลยอย่างนี้อ้าวเอาตัวไหนก่อนดีอ้าวเบาดำแม่พอมาพยศมาพยองเพื่อนเราเข้าไปดูแบบนี้เราสาดแหลกยิงเข้าไปอะซอยจึ๊ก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  เอาหูเพื่อนเรา hook มาโดดอย่างนี้เรียบร้อย ulti ไปเลยฮะไม่รอช้าครับผมแม่ ต้องบอกเลยว่าแกร็กที่มากับเรานะฮะสุดยอดจริงๆครับผม combo ของเรากับเขาเนี่ย เดี๋ยวหลังจากนี้นะฮะคุณผู้ชมจะได้รับชม combo ในฝันนะครับผมระหว่าง Capheny กับ แกร็กของเรานั่นเองครับผม แล้วผมมีกิจกรรมให้เล่นกันสนุกๆนะฮะสำหรับคุณผู้ชมที่คิดว่าตัว Capheny เนี่ย combo กับตัวอื่นแล้วโหดกว่าแกร็กสามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมสำหรับคนที่ร่วมกิจกรรมนะอย่าลืมนะฮะกดแชร์คลิปนี้เสร็จแล้วคอมเมนต์ชื่อเฟซกับฮีโร่ที่ combo กับ Capheny แล้วโหดเดี๋ยวผมจะแจก Capheny 2 รางวัลใครอยากได้ฮีโร่ตัวนี้สามารถร่วมกิจกรรมได้เลยนะครับผม ย้ำนะฮะอย่าลืมคอมเมนต์ชื่อเฟซเด้อมาต่อกันฮะตอนนี้เดี๋ยวเราเอาชิงมังกรเลยสกอร์ตอนนี้นะฮะอัปเดตกันนิดนึงนะครับผมสกอร์รวม 13-2 นะสกอร์ส่วนตัวเรา kill 8 ตาย 0 assist 5 เรียกได้ว่าโอ้โหมีบทบาทกับทีมทุกตัวเลยนะครับผม มาฮะสำหรับเทคนิคลับนะครับผมของ Capheny ที่หลายคนรอคอยเทคนิคแรกนะครับผมก่อนที่เราจะใช้ skill หนึ่งเนี่ยหรือ skill ยิงเลเซอร์นะครับผมเราควรยิงปกติเพื่อให้ได้รับ buff เจาะเกราะครบ10 ครั้งก่อนนะฮะเวลาเรายิงสังเกตนะจะมี buff ขึ้นมา 5 6 7 8 9 10 เนี่ยแหละครับผมเราสามารถยิง creep lane หรือ creep ป่าก็ได้นะเพื่อให้ชาร์จเต็มเสร็จแล้วให้เราเปลี่ยนเป็นเลเซอร์แล้วเราค่อยยิงครับผมมันจะเป็นการเจาะเกราะและยิงเลเซอร์โคตรแรงครับผมนะสำหรับการเลี้ยง buff ของเจาะเกราะเนี่ยก็สามารถเลี้ยง buff ง่ายๆคล้ายๆมอร์เลนเลยฮะคือถ้าเรายิงใส่ศัตรูไปเรื่อยๆเนี่ยครับผมเดี๋ยวนะขอซอยก่อนขอซอยชื่อเก็บหนึ่งตัวฮะแหมมาขัดจังหวะอธิบาย skill จริงๆเลยฮะตัวนี้สำหรับ skill ulti นะครับผมก็สามารถใช้เทคนิคนี้ได้เหมือนกันนะฮะทุกครั้งนะฮะก่อนที่เราจะใช้ ulti นะเว้ยถ้าเรามีเวลานะให้เรายิง skill หนึ่งธรรมดาไปก่อนนะครับผมแล้วค่อยสาด ulti ตอนที่ชาร์จครบ10ชาร์จนะฮะมันจะทำให้ ulti เราเนี่ยแรงขึ้นมากๆไม่เชื่อลองไปใช้ดูฮะมาต่อกันครับผมสำหรับอีกเท
お前はもう死んでいる。何？王は匠できぜぶ。
นิคหนึ่งแต่ตอนนี้เราโดนทบ สาดก่อนสาดก่อน skill สาดไปยิงไปยิงไปเอาเบี้ยวเอาแล้วชิบหายแล้วกูแตก เรียบร้อยฮะ
You're a fucking idiot. This needs to stop. Now.
มาหลังจากที่เราจุติขึ้นมาใหม่นะครับผมเรามาเทคนิคลับต่อไปกันเลยดีกว่าสำหรับการที่เราเนี่ยจะเอาทำให้ buff เจาะเกราะครบ10ได้ทันทีเลยนะฮะโดยที่เราไม่ต้องยิงนะครับผมนั่นคือการกด skill 2ฮะทุกครั้งที่เรากด skill 2นะครับผมจะทำให้เราเนี่ยได้รับ buff ทันทีนะแต่ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าเราควรเก็บ skill 2ไว้ใช้เพื่อหนีจะดีกว่านะฮะเพราะ cooldown ที่ค่อนข้างที่จะนานเนาะอีกอย่างคือถ้าเราใช้แล้วนะฮะตัวเราคือจะไม่มี skill หนีเลยเว้ยสัก skill เดียวเนาะเราอาจจะโดนล้วงแล้วลงไปกล่อง planking ได้เลยนะฮะ และอีกหนึ่งความลับของ ulti นะครับผมที่หลายคนไม่รู้นะฮะทำให้เวลาเราใช้ ulti เนี่ยแล้วมันไม่แรงหรือฆ่าศัตรูไม่ได้นั่นก็คือเราต้องกดใช้ ulti ให้โดนศัตรูนานๆยิ่งโดนนานเท่าไหร่ก็ยิ่งทำให้เราฆ่าง่ายขึ้นครับผมเพราะ skill เนี่ยมันจะทำให้ศัตรูเนี่ยโดนลดเกราะ 1.5 เปอร์ 2 วินาทีและสามารถซ้อนทับได้เว้ยนั่นแปลว่ายิ่งศัตรูโดน ulti นานเท่าไหร่ก็จะทำให้เกราะเขาเหลือน้อยเท่านั้นฮะและโดน damage แรงขึ้นโคตรและอย่างหนึ่งถ้าเราเข้าไปพร้อมกับเพื่อนใช่ไหมเพื่อนโถม skill ซ้ำเราใส่ skill ไปสุดบอกเลยว่าไม่เข่าอ่อนก็ปางตายแน่นอนฮะมาโอ้โหเพื่อนเราจังหวะนี้ hook เข้ามาแล้วฮะโถมเข้าไปหนึ่งทีเราสาดเลยจ้าไม่รอแล้วจ้าเข้าไปหนึ่งทียิงไปจึ๊บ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 โอ้โหไอ้ต้นไม้กระเทียนนี่มันสู้อ่ะมันถึกเหลือเกินเบาดำมาไอ้หมาพยศเราเล็งเลยฮะขอสไลด์จึ๊บเข้ามาจุ๊บไปด้านหลังเอาเบาดำโอ้โหเลือดมันเพิ่มเลือดมันเพิ่มสนิทว่าไงล่ะเรามีดูดเลือดจ้าปาดไปหนึ่งทีเรียบร้อยเก็บไปหนึ่งตัวฮะแม่ต้นไม้ตะเคียนนี่มันก็ถึกดีเหลือเกินเราก็ซอยไปซอยไปเรียบร้อย double kill ฮะแม่จะหนีไปไหนล่ะจะหนีไปไหนล่ะเมื่อ damage มาเต็มทีนี้เปรี้ยวเลยครับผม damage มาเต็มใจมันก็มาถึงฮายาเตะยังไงล่ะจะปล่อยดาวเราจุกเลยต้องเร่งเกมฮะเร่งเกมเร่งเครื่องเข้าไปสาดไปเรียบร้อยฮะเก็บยกทีมครับผม ไม่รอช้าแล้วฮะจังหวะนี้อีกทีมตาย4ตัวต้องต่อยบ้านเอาบ้านกันหน่อยเอาบ้านกันหน่อยซอยๆกันไปซอยๆกันไปอะชืบเรียบร้อยฮะเก็บไปได้1ทางครับผมมา buff ดง buff แดงเนี่ยกว้านให้หมดกว้านให้หมด คุณผู้ชมสำหรับเทคนิคการใช้ ulti เนี่ยเราไม่ควรใช้ให้ใกล้ตัวศัตรูเกินไปนะครับผมเพราะว่าเวลาเรากดใช้เนี่ยเราอาจจะโดนศัตรูจุกมาด้านหลังได้นะซึ่งถ้าเราอยู่ห่างเกินไปนะครับผมศัตรูก็อาจจะหนีหลุดระยะ ulti ได้เพราะฉะนั้นครับผมง่ายมากๆเราควรจะอยู่ช่วงกลางๆระหว่างศัตรูนะฮะและพร้อมที่จะโยกเอวนะฮะไปซ้ายไปขวาไปตามที่ศัตรูวิ่งนะครับผมเพื่อที่จะทำ damage ได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองอย่าลืมนะฮะยิ่งเรา ulti โดนนานเท่าไหร่อีกทีมก็ยิ่งเจ็บมากเท่านั้นนะครับผม มาดูกันที่เรื่องของไอเทมกันหน่อยนะฮะสำหรับเกมนี้นะครับผมเราจะขึ้นมาเป็นชิ้นแรกก็คือธนูฟาร์มนะซึ่งธนูฟาร์มเนี่ยมันช่วยให้เราตีเร็วใช่ไหมแต่ก่อนอื่นเลยแป๊บนึงผมขอสอยนะลั่นไปก่อนเก็บสักหนึ่งตัวหนึ่งตัวอ่ะสำหรับตัวนี้นะครับผม skill ติดตัวของเขาเนี่ยทุกความเร็วการโจมตี1หน่วยนะฮะจะทำให้เราได้รับ2 damage เว้ยซึ่งธนูฟาร์มเนี่ยก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยยิงแรงขึ้นมากๆนะครับผม เฮ้ยคุณผู้ชมเหมือนว่าเพื่อนเรานะฮะจะเข้าไปล้วงในป่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพักเลือกไอเทมก่อนอ้าว hook มาโดนแบบนี้เรียบร้อยฮะเก็บไปอีก1ศพครับผมมาดูกันที่ไอเทมชิ้นที่2กันดีกว่าครับผมสำหรับชิ้นที่2นี้นะฮะรองเท้าฮะถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคุณผู้ชมพริ้วแล้ว สามารถจุกหลบได้คุณผู้ชมสามารถขึ้นเป็น War Boots ได้เลยนะฮะแต่ถ้า เราอยากเอา safe safe มีตัวล้วงเยอะๆเราก็ขึ้นมาเป็นรองเท้ากันเวทได้เลยนะครับผม มาชิ้นต่อไปเราจะขึ้นมาเป็นเครปเซนตินะฮะชิ้นนี้ก็ช่วยเพิ่ม critical เนาะและชิ้นที่ 4 ก็ให้ขึ้นมาเป็นธนูดูดเลือดนะครับผมชิ้นนี้ก็มันช่วยให้เราตีติด cri ด้วยอีกอย่างคือมันดูดเลือดแล้วสามารถสวน counter attack กลับใส่ศัตรูได้ด้วยเนาะชิ้นที่ 5 ก็เป็นมุรามาสะเจาะตัวแท้งเลยนะฮะชิ้นสุดท้ายจะขึ้นเป็นเฟียร์หรือทูตเอา damage หรือว่าเกาะเกิดก็ได้ครับผมเนาะแต่ตอนนี้ฮะแม่พ่อม้าพยศของเราอ่ะเบลดัมเฮ้ยอย่าทำตัวเกเรเดี๋ยวได้เซกับบอดนะจ๊ะ 1,700 ไปเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นเหมือนผมไหมฮะ 2,500 นะครับผม damage ที่โคตรแรงครับผม เอ้ยดูเหมือนว่าทีมเรานะฮะเสียไปถึง3ตัวเลยกับ fight เมื่อกี้นะซึ่งเราไปแวะเก็บเบลดัมแป๊บเดียวเว้ยแต่ตอนนี้แคลกเราครับผมเจอ4ตัวลุมตรงกลางถึงเวลาที่ทุกคนรอคอย combo ในฝันของเราผมแกเข้าไปดูเราสาดกระสุนหน้าแหกแต่กระจายเก็บไปถึง2ตัวจังหวะนี้สนิทยังไงล่ะอย่าทำตัวเกเรพี่ล้อมไว้หมดแล้วเราล้อมไว้หมดแล้วซอยเก็บเรียบร้อยฮะเราเก็บไปถึง5ตัวยกทีมเลยทีเดียว มาถึงตอนนี้หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับผมว่าเกมเนี้ยผมใช้ rune อะไรนะฮะสำหรับเกมนี้นะฮะผมจะใช้เป็น rune Rage 10 เม็ดนะครับผม rune ม่วงเราจะใช้สปิริต10 เม็ดเนาะแล้ว rune เขียวเราจะใช้เป็น Dragon Claw 10 เม็ดนะครับผมแต่ตอนนี้รู้สึกว่าไอ้เบลดัมนะฮะมันหืออือมางงมางัดเราแบบนี้มันต้องหลวดแล้วก็ลั่นกระสุนใส่หน้าไปเซ่ ถึงตอนนี้นะครับผมทุกคนเราสามารถยิงเลเซอร์ได้โอ้โห 4,900 เดี๋ยวเรามาลองกับมังกรดีกว่าว่ามันจะได้ damage สูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะมารัวไปก่อนรัวไปก่อนเก็บ stack ครับผมเจาะเกราะเสร็จแล้วเปลี่ยนปืนเลยครับผมเป็นเลเซอร์โอ้โห 6,000 ครับผมคุณผู้ชม 6,000 นะ โคตรแรงครับผม ต้องบอกเลยว่าเมื่อกี้เกิดเหตุฉุกเฉินนะครับผมเน็ตหลุดนะฮะทีมเราแตกยกทีมนะฮะแต่ว่าตอนนี้อีกทีมดันมาใช่ไหมเราสาดกระสุนลั่นไปลั่นไปเก็บไป2แบบ easy easy อ่ะคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่า ulti เราเนี่ยอย่างที่บอกยิ่งโดนนานยิ่งแรงนะเราสามารถสาดแทงด้วย combo เดียวปางตายได้เลยนะฮะโอ้โหดูด้วยความแบบว่า regen เลือดแบบขั้นเทพนะฮะเราไม่ต้องกลับบ้านบ่อยนะครับผมเพราะมีธนูนี้นะฮะธนูแดงของเราเนาะ เดี๋ยวเราเอามังกรดีกว่าแล้วไปขึ้นบ้านเผด็จศึกกันดีกว่าครับผมผู้ชมแต่ตอนนี้โอ้โหยิงกันแบบว่า มีไส้แตกเหมือนกันนะเราสามารถยิงได้5ครั้งนะครับผมเนาะต้องบอกเลยว่าแต่ละนัดนี่ เจ็บเจียนตายจริงฮะโอ้โหมีเพื่อนบุกปฟ้ามา <laughs> ได้เป็นของแถมเฉยมาเราเก็บนะฮะลูกแก้วมังกรของเราได้ไข่มังกรนะโยกเลยครับผมดันขวากันไปครับจังหวะนี้ มา ซอยๆกันไปครับผมตอนนี้นะฮะอัปเดตสกอร์กันนิดนึงนะฮะสกอร์ทั้งหมดนะครับผมตอนนี้อยู่ที่ 35-18 นะฮะสกอร์ส่วนตัวเรา kill 21 ตาย3 assist 11 นะครับผม โอ้โหเพิ่งเห็นว่าด้านบนฮะเพื่อนเราแตกไป2คุณผู้ชมคือตอนนี้เราเหลือแค่3เว้ยคุณผู้ชมคุณผู้ชมคิดว่า3-5จะไหวไหม เดี๋ยวคุณผู้ชมมาดูกันฮะเราจะขึ้นด้านขวาละหลังจากนี้แหละจะได้เห็นของจริงเอาเพื่อนเราฮุกเบาด้ามเข้ามาจังหวะนี้เพื่อนเราไม่รอช้าฮะโอ้โหนาตายาปล่อยลูกแก้วไปแต่เขาสไลด์หนีรอดไปได้เว้ยสนิทครับผมมันโยกไปดันเลนกลางว่ะดูเหมือนว่าเราต้องกลับไปกันนะไม่งั้นเสียบาแหลกนะเนี่ยจะทันไหมเนี่ยวิ่งไปแล้วฮะ จูจำซ้ายจำขวาเอาไว้สับไว้สับไว้แกลกเราวิ่งเข้าไปแล้วครับผมสนิทก็ตีแต่บ้านชิบหายบ้านกูแตก เรียบร้อยว่ะมันจะหนีไปแบบว่าชิวๆได้ยังไงล่ะวะจังหวะต้องวิ่งล่าวิ่งล่าวิ่งล่าซ้ายขวาหน้าหลังโอ้โหด้านข้างก็มาเรายิงเลยฮะจังหวะนี้มาดิแกลกเรามาแล้ว3-1 2นัดตายเราสาดอันติไปจ้าจังหวะนี้กวาดหวานแหไปหวานแหไปลั่นโป้ไปหนึ่งทีเรียบร้อยฮะเก็บไปถึง4ตัวจังหวะนี้ครับผมไม่รอช้าแล้วมันต้องโถมขึ้นบ้านมันต้องโถมขึ้นบ้าน คุณผู้ชมฮะผมเปลี่ยนใจแล้วผมว่าจะดันให้แตก3ทางไปก่อนแล้วทีนี้มาลอง damage แบบ สาดกระจาย ulti แบบหน้าน้ำพุดูฮะว่ามันจะแรงแค่ไหนไม่รู้ว่าตอนนี้เพื่อนเราเข้าไปตีบ้านแล้วจะทันไหมเนี่ยจะทันไหมเนี่ยโอ้โหแพนด้าเรานี่ของจริงมาฮะลั่นป้อมเลยอ่ะปึ๊บรัวไปครับผม300 300ยาวไปฮะ damage ป้อมถ้ายิงเลเซอร์มันจะเข้าแค่1,000นะคุณผู้ชมก็จะไม่แรงเท่าไหร่เนาะแต่ตอนนี้เพื่อนเราเข้าไปงัดแล้วฮะเพื่อนเขายังไม่เกิดเลยอีก2วิเท่านั้นเราเข้ามายิงเลยจังหวะนี้ และก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะคุณผู้ชมและถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดเลียนะครับผมสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นตัวอะไรอย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามรอไว้ได้เลยสำหรับ MVP เกมนี้ได้แก่คาเฟอีนหรือเรานั่นเองครับผม เกมนี้นะฮะเรา kill หมด 22 ตัวนะฮะตาย3 assist 4นะ MVP 14.7 นะครับผมส่วนรายละเอียดต่างๆเรามาดูกันฮะเกมนี้นะครับผมทำ damage ต่อฮีโร่ไป 36.2% เนาะ teamfight 92.3% ครับผมสำหรับ EP นี้ผมขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสูญสลายบ๊ายบายวู้